สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับ เมอรี่GAMING นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเมือง WHATCITY ครับ WHATCITY ครับ เรามาในตอนที่ผีจะหลอก <laughs> ชื่อตอนว่า ผีจะหลอกอย่าบอกใคร ทุกคนเช็คสัญญาณหน่อย วันนี้กระตุกอัปเป่า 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 เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ วิชีวิสกี้ ใครทักมาพี่บางเหรอ น้องพี่เจกแล้วจบแล้ว ทำไมท้องฟ้า ไม่สดใสเลย รีบหายไปเลยอ่ะ งอน หาย อุ้ยใครโทรมา อาโหย
ฮัลโหล คือลืมกันแล้ว คือลืมกันแล้ว
ไม่ได้ลืมอ่ะ แต่ไม่ได้มาต่างหาก
ไปไหนมา
อยู่ไหนหรอ
ไปไหนมา หายไปไหนมา
ไปเที่ยวต่างประเทศ <laughs>
ที่ไหนที่ไหนบอกได้ไหม
พิกกี้ รู้จักหรือเปล่า
สนุกเหรอ สนุกเหรอ
ไม่สนุกหรอกก็ไปเดินเล่นเฉยๆครับไม่ค่อยมีเวลา
อืม
แล้วแทนทำอะไรอยู่อ่ะ
จำได้ด้วยเหรอ
อ้าวก็พิมพ์ไว้ก็ต้องได้สิ
อืม เสียบาร์ไป50,000
<laughs> โอ้โห
ลงเล่นเล่นน่ะก็เห็นเขาเล่นกันได้เยอะแยะอะลงไปบ้างอ่ะโดนแดกเลยอ่ะอย่าไปหาเล่น
ไปตามเขาทำไมอ่ะ
ไม่ก็แบบเออเห็นแล้วเขาลงกันได้เป็นแสนเงี้ยก็เลยแบบเออลองมาสักครั้งหนึ่งอ่ะลงไปให้หมดดากเลย
เป็นไงล่ะ เข็ดไหม
เข็ดเลยอ่ะ
ไม่เข็ดแน่ๆเลย
ฟาร์มตั้งนานอ่ะหมดเลยอ่ะ
เห็นไหมหมดเลยเพื่อนก้อนเมฆก็เคยเป็นไม่ใช่เคยเป็นเป็นอยู่เลยแหละ
เห็นไหมมันแบบ
<laughs> ตอนนี้ก็เล่นอยู่เหรอ
หาเล่นเด้อแดกตังค์ชิบหายเลย ไปไหนต่อ
ว่าจะไปตกปลา
ตกไปละ
ตกอยู่เหรอหรือว่าไง
อ๋อเปล่าไม่รู้จะตกดีไหมอะมันไม่รู้อะช่วงนี้มันติดโอเราโอซีเนี่ยเลยไม่ค่อยได้เข้ามา
อ๋อ แล้วอยู่ไหนอ่ะ
อืม อยู่ easy
น่ะ
เก็บ ไม่ เก็บของเก็บของเมื่อกี้เพิ่งตีอาวุธไปนี่หมดตูดเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณ มอส เจอโจรบ้างไหมเนี่ย
กล่องตีอาวุธขาย ไม่เจอไม่เจอมีกล่องตีอาวุธขายมาวะ
ไม่มีเลย
อืม
โพสต์หาสิ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกัน
โอเคเจอกัน
ค่ะเจอกันครับ
ครับ เย้ ไม่มีอะไร ไปกันดีกว่า เพียบหนึ่ง ดีครับดีครับคุณตู้ เด็กชายตู้ วันนี้กระตุกไหมอ่ะบอกหน่อยชี น้ำมันจะหมด เติมน้ำมันก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เอ้ยน้ำมันตรงนี้นี่นะ
วิสกี้
วิสกี้
เราไม่หมดกูไม่กลับ
วิสกี้ เฮ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้ว
วิสกี้ วิสกี้ว่ายังไงนะครับวิสกี้ วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับวิสกี้ วิสกี้เราไม่หมดกูไม่กลับวิสกี้
ไม่กระตุกครับ
ตอนนี้เมาอยู่ในคลับ
หวัดไม่ดีฮะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อเป็นผู้ตรวจสอบตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉลามนี่เพิ่งซื้อสายแลนมาเพิ่งต่อ
ผมมากับรถแรงส่วนเธอมากับเดรสสีแดง เห็นนะ
สายตาไปเมลาเดี๋ยวให้ฟิวฟ้า
Let's go out out ระวังเลอะผ้า
ปูพีแพ
พาเธอขึ้นรถแรง I'm a fucker really nice ห้องข้างๆเดินมาบอกว่าให้เบาๆหน่อยได้ไหมอ่ะเสียงมันดัง
ทะลุกำแพงมันว่าจะทนไม่ไหวอ่ะ
ถ้าพี่เย็ดคนนั้นเสร็จ
เดี๋ยวที่ซื้อ
ต่อได้ไหมอ่ะ
เพราะมันเล่นไม่ได้เลยอ่ะ
ข้างหนูอยากได้กำลังใจอ่ะ กำลังใจ มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะเธอคงเข้าใจไหมอ่ะยิ่งสถานการณ์แบบนี้ต้องการกำลังใจอ่ะเลื่อน TikTok ไปเรื่อยก็เจอแต่
เฮ้ย พี่บางอยู่ด้วยเหรอ
มันทำลายหัวใจดวงน้อยๆนี้เกินไปไหมอ่ะ เกินไปไหมอ่ะเกินไปไหมอ่ะเกินไปไหมอ่ะ เกินไปไหมอ่ะ
เอ้ย เกือบชนน่ะ วิสกี้ วิสกี้ วิสกี้
กี้ วิสกี้ว่ายังไงนะครับวิสกี้ วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับ Three
2 1 go
เอาให้เมาก็ได้
3 2 1 go
เมาแบบว่าเป็นคืนสุดท้าย
3 2 1 go
เดี๋ยวนี้อยากจะเช็คบิล 3 2 1 go
เห็นเธอเดินมาเล็กจะฟันตัวเล็กๆปากชมพูเอาไปกระจับอ้อยตรงตรงสเปคไม่ได้ลาย
พี่ไม่กลับ ดู the dance Harlem Shake กินโปเดียวในบ่อจะกลับ ดูเวลาเอาเองนะครับ มันเที่ยงคืนแล้วนะไอ้สัส วิสกี้
เป็นผู้ตรวจสอบไม่ได้เหรอ ตรวจสอบอะไรอ่ะ
วิสกี้ วิสกี้ ตอนนี้เมาอยู่ในคลับวิสกี้ วิสกี้
ว่ายังไงอะครับ
วิสกี้ วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับ
ไม่กระตุกแล้วมันดูกันเร็วๆนะเหงาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย
หลุมรักรอบที่ลาน
มองยังไงก็
หาทุกทางไม่
รู้เป็นอะไร
มองมองไปก็เห็นคำว่า
ว่าแต่ใครชื่อเฉียมเดี๋ยวน่าชิ
เหมือนโดนสะกด
ไอก็ไอซ์
รู้ไหมฉันโคตรชอบรอยยิ้มเธอ รู้ไหมสายตาเธอทำฉันเพ้อ เธอแทบไม่ใช่คนที่ฉันชอบเท่านั้น แต่ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวัน หนีไปไหนก็คงจะไม่ไหว ก็ฉันรักหาทางออกไม่ได้ ก็เธอช่วยอย่าน่ารักกันไปได้ไหม ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้
ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็ไม่ได้ทางไม่รู้เป็นอะไร
มองมองไปก็เห็นคำว่า
น่ารักเต็มไปหมดเหมือนมนต์สะกด
ก็เธอดีเกินต้านไว้
ตก ถ้าก็ไม่อยู่ด้วยฟ้าคงสดใสมาก
ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองไปก็เห็นคำว่าน่ารัก
จีผิด
ไปหมด เหมือน
คนอาเป่า อาเป่า
เธอจะรับผิดชอบยังไงบอกที
คืออยู่ตรงไหนคะดูตำแหน่งหน่อย
ได้เห็นก็ใจเจ็บทุกที
อ๋อกำลังจะไปเลย
ก็ช่วยอ่อนโยนกับฉันสักทีได้ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
มีอยู่เท่านี้
ได้งอย กำลัง
รัก
จะ
ที่ล้าน
ไปเลย
ก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็น
ว่าน่ารักเต็มไปหมด มันโดนสะกด
ก็เธอดีเกินต้านไว้
ตกหลุมรักรอบที่ล้าน
มองยังไงก็แพ้ทุกทาง
ไม่รู้เป็นอะไร
มองมองไปก็เห็นคำว่า
น่ารักเต็มไปหมด มันโดนสะกด
เธอจะรับผิดชอบยังไง
บอกที รับผิดชอบยังไงบอกที เอ้ยจะหน้ากากมาน่ากลัวเปล่า จะรีบไปแล้วจะรีบไปแล้ว จริงจะมาฟอและฉันจะมาฟอ คุณจะรู้ไหมว่าผมรักเพียงคุณ คุณจะรู้ไหมผมอยู่กับคุณ
คุณจะรู้ไหมว่าผมน่ารักเพียงคุณและภายในใจของผมไม่มีผู้ใดนอกจากคุณ อยากจะบอกสั้นๆว่ารักนางที่สุดและอยาก
ฮะ
ดูแลนางให้
ไอ้สลับที่นั่งนี่มันกดตัวอะไรอะครับ
ว่าผมนั้นจะไม่ได้ดูดีเหมือน
ขอไข่อะ
ขอไข่เหรอครับ
ทำมือเป็นรูปขอไข่
ฮะ
ทำมือเป็นรูปขอไข่
ทำไงอ่ะ
<laughs> ก็ขอไข่นั่นแหละ
ขอบคุณครับ
จะหลับทำไมอ่ะ
รถมันติดปั๊มน้ำมัน หนูเข้าไปเติมตรงน้ำมันแล้วประตูมันออกไม่ได้
ประตูออกไม่ได้เหรอขึ้นสนิมหรือเปล่า
ไม่ใช่
มันไม่ได้เป็นสนิมหรือเปล่า
มันไม่ใช่ขึ้นสนิม
ประตูขี้ก๊อปหรือเปล่า
ประตูมันติดตรงถังน้ำตรงปั๊มน้ำมันอ่ะ มันเลยสลับออกทางนู้นอ่ะ
ไหนอ่ะขึ้นให้ดูหน่อย
รถอยู่ปั๊มนู้นอ่ะ
ฮะ
วิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงพี่สาวพอจะใจดีหรือเปล่า
แป๊บนึงนะ
ฮะ
Purchase your tracks today.
คุณจะรู้ไหม
นี่เราขอกดเล่นติดตามได้ป่ะออกงอนเลย
ไหมว่าผมอยากอยู่กับคุณ คุณจะรู้ไหมว่าผมน่ารักเพียงคุณและภายในใจของ
มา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  ปั๊มไหนอ่ะ
ปั๊มอยู่บนสุดเลย
ไม่ได้หลอกใช่ไหม
ไม่ได้หรอกครับ
ไหนอ่ะทางนี้หรอ
พี่สาวเลยแล้ว
<laughs> ก็บอกว่าอยู่บนจุด
เดี๋ยวข้างหน้า เดี๋ยวไปเลยพี่สาวเดี๋ยวไปเลย
ไปทางนี้ได้ไหมอ่ะ
พี่สาวเห็นรถหรือเปล่า พี่สาวเห็นรถหรือเปล่า
เห็น ถึงแล้ว
ขอบคุณครับพี่สาว
ครับ มีอะไรจะกล่าวเอามาใจมาซาดีๆความผิดของเธอนั้นมีดังนี้ งาน พอน้องก็ติดใจไปแล้วโอ้ เข้าใจพูดนะเราเนี่ยหืม เฮ้ย
คดีนี้ช่างอุกชะกันสะเทือนขวัญประชาชีเหตุจากคืนนั้นเธอมาชนแก้วแล้วเธอก็หายในราตรีเธอโปรยเสน่ห์แล้วทิ้งฉันไป
โอ้ย
สรุปเธอไปกับใครอย่าให้การเลี่ยงบาลีน้ำตาไหลเป็นวารีแล้วตัวเธอก็ลอยทักเพราะฉันเริ่มอินเธอกลับบอกว่าอย่าไปคิดมากมายนะเพราะฉันจะคลายแล้วกับส่งความหวานมาทายทักมาบอกว่าเหงามาบอกว่าเพ้อบอกว่าอยากเจอจะตายชัก
ไม่จำเลยรัก
หัวใจคนไม่ใช่ผนังนะไอ้คำว่า
ง่ายไงอ่ะ
ซ่อนตรงหลังพระ ไปไปมามาให้ความหวังนี่มันอีหยังวะคดีร้ายแรงศาลต้องตัดสินจำเลยเป็นผู้ต้องขังละ
จำเลย ยังไม่มีอะไรจะกล่าวอย่ามอบใจมาซาดีๆความผิดของเธอนั้นมีดังนี้ เชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข้อต่อไปมันก็สำคัญ น้องอยู่บ้านอีกหลังอ่ะมาอยู่สักอาทิตย์ หนึ่ง น้องเก็บวันที่14 กุมภาไม่ต้องมาพูดเลยคนมีคู่อ่ะ <laughs> ไม่อยากคุยด้วยแล้วงาน มีคู่อ่ะมีคนคุยอ่ะไม่ต้องคุยเลยไม่ต้องมาโม้เลย
กุชชี่แล้วทวงเลยแล้วเธอไร้ขวดแล้วตามกฎ วว่าทำนองคลองธรรมจำเลยรักจะอยู่เรือนหอแทนกันอยู่เรือน
ไม่ต้องพูดเลยแอดมินเรานี่นะ
ผู้พิพากษาอยู่เรื่องเรือนหอ
ดูดหมึก
ไม่ต้องมีอนุญาโตตุลาการไม่ต้องมายื่นอุทธรณ์และปล่อยให้ฟ้าเป็นพยานว่าพันธนาการของเรามันแกจะหาใกล้เป็นจำเลยรักต้องการสิ่งใดให้บอกมันเลยจะหาให้จนกว่าจะหาไม่
จำเลยยายหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซาดีๆ
ความผิดของเธอนั้นมี
คิดว่าน่าจะมาเลยชวนมาตกด้วยกันเลย
ว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใด
นะ
ที่รักเธอยังฟังอยู่ไหม
ข้อต่อไปมันก็สำคัญ
เธออยู่ข้อที่สองที่เธอชอบ
ปีที่แล้วน้องโดนบอกเลิกวันที่14 กุมภาพันธ์ เขาอยากบอกเลิกก็ให้เขาบอกไปแล้ว ไม่ต้องสนใจสิแล้วก็มีใหม่ <laughs> เราต้องเดินหน้านะ เดินหน้าประเทศไทย
จะไม่เจ้าชู้ประตูดินให้เหมือนกับคำพังเพยทักเพราะว่าใจมันห่วงกันไปกันจะให้ใครชมเชยนักจะรักให้มากที่สุดให้เหมือนกับ
เหมือนกับหูฟังพังเลยอะ
รู้ตัวดีว่าสารนี่แหละจำ
พอสายแลนมาหูฟังแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
ฉันเป็นคนอยู่ไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดเธอได้แค่ที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข้อต่อไปมันก็สำคัญเธออยู่ข้อที่สองที่เธอชอบ
สัมผัสสิ่งของสุดท้ายที่เธอต้องชดใช้นับจากนี้ตลอดชีวิต
ต้องอยู่กับฉัน
แซง อย่ามาใจมาซาดีๆ อ้าว พี่มีคู่แล้วไม่ใช่หรอ ไปเอาน้ำมากินด้วยนะเดี๋ยวเขาให้ <laughs> คู่อะไรล่ะ คู่ตะเกียบเนี่ย อยากกินขนมมาก ส่งขนมให้หน่อย สั่งมากะลองมากินไม่อร่อยเลยไม่ได้เรื่องเลย คู่ของ เราสองคนไงพี่ คู่อะไรอ่ะ อยากอยาก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเหาะ อ้า เพลงอะไรเนี่ย มา อ๋อ นี่เหรอ
อ้าม
เบาเสียงอ่ะ มันก็เต็มทุกอันแล้วทำไมมันไม่ได้ยินเลยอ่ะ หรือว่ามัน อยู่ในนั้น เอ้า วันที่14น้องขอนอนแบบไม่ตื่นได้ป่ะพี่แบบหลับยาวไม่ต้องตื่นโอ้ยไม่ได้ เราต้องหาคนคุยแบบยาวเลย <laughs> วันที่14มาอยู่เป็นเพื่อนกันด้วยนะ รวมพลคนโสด
นึกว่ายังมีเชิง นึกว่าจะยืนตบตรงนั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ยิ้มแฉ่งเชียว
เวอร์หมุนเลยเหรอ
อุ้ย
ก็โชว์สเต็ปเกิน
นิดนึงนิดนึง
เนี่ยเพื่อนเพื่อนไข่หวานเหรอ
โอ้โห จำไม่ได้เลยไงก้อนเมฆไง
อ้าวเหรอก้อนเมฆ
อ้าว
เออ
ลืมหนูแล้ว
ผมว่า เจอครั้งเดียวเองทั้งชีวิต
ก็จริง
อ่า
นี่คือครั้งที่สอง
ก็จริง
ก้อนเมฆ ไม่เปลี่ยนลุคหรือเปล่าตอนแรกไม่ อันนี้หวานกว่าเดิมปะ
เพิ่มน้ำตาลไปค่ะ
ใช่ปะ เริ่มตา
<laughs> แบบตลอดชีวิตอะยาวแบบตลอดชีวิตเหรอ
ต้องเพิ่ม นมเพิ่มไอซิ่งได้ปะ
ฮะ
ฮะ
แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเลี่ยน
กำลังกลมกล่อมเลยตอนเนี้ย ใช่ไหม
หมายถึงอะไรเหรอ
อะไรก็มาอะไรเกาะหมอ
กล่อมนอนเนี่ยง่วง
ควรนอนอย่างเดียวเลยนะ
ฮะ
นอนกลางวันไงเพื่อน
ใช่เพื่อน
ข้าว หนังท้องตึงหนังตาหย่อน
เนี่ย ทอดเดี๋ยวก้อนเมฆเขาจะยิ้มตลอดเวลาใช่ปะ
ว่าไง ใช่
แต่ถ้าเป็นกูอะ
ฟื้นจากภวังค์แล้ว เลิกพกถุงกาวไว้ในขาเกงก็เลยนะ
เพื่อน ของต้องมีว่ะของต้องโดนว่ะ
ใช้ TOA ซะด้วย
โหใส่แว่นเก็บส่งแล้วกัน
แสดงให้ก้อนเมฆก็ไม่ได้แบบไม่เจออาตูโร่นานเลยอาตูโร่แบบ ไม่ค่อยว่างช่วงก่อนหน้า
หนูก็ไม่มาเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
หนูไปเที่ยวต่างประเทศ
ใช่
พักผ่อนผ่อน ข้างบนมันตลาดบนน่าจะมีเก็บรถ
มีก็โกงดิ
ก็ดี
มึงก็ขับรถสปอร์ตมาลั่นเลยดิ
เออมันเลย ตอนฟาร์มบูเสร็จ ฟาร์มคันนี้เสร็จก็เบิกคันมาฟาร์มต่อ
เออ
เหมือนอยู่เกาะ
อยู่เกาะแม่งรวยจริง ตอนที่มันอยู่เกาะ
กลับทีนึงนี่คือได้เงินไปอ้าเรียบร้อย JDM ล่มสลาย
ไปแล้วนะทำไมรีบไปอ่ะ